หมกหนูพี่น้องหมกหนู หมกหนูใส่หยวกกล้วย ยายหมกแต่มื้อเช้านี่
ขายแหน่กินแหน่ แซ่บบ่หมกหนู
ใครก็ไม่ดีปาก
อิ่มบ่ล่ะคือไปกินอีก
เยี่ยม จับด้วยนะตำถั่ว
แซ่บอยู่ ตำบักถั่วเจ้าของมันเลยกินบ่ขึ้น
มันหวานเนาะ หวาน
ถึงมันเป็นบักถั่วไหม
กรอบดี
หลายเติบอยู่ดอกมื้อแลงก็สิได้เก็บแจกพี่น้องอยู่ดอก มันบ่ได้ขายก็ได้ว่าแต่อย่าให้อ้วนไปกว่านี้
เป็นหยัง
อ้วนไปกว่านี้มันขายบ่ออก
<laughs> บ่ได้เมียนำเขาจังซี่บ่
บ่ได้เมียนำเขา
บ่ได้เมียก็อยู่ให้แม่เลี้ยงนี่แหละ ไปหยังเนาะ
มันบ่อยากได้ใครตัว
อยู่คว้างมุ่นแม่อยู่นี่แหละเนาะ คว้างมุ่นให้อ้อยแม่
ปลูกบกทั่วตากแดดมาแล้วก็
โอ้ท้อยัง
ปลูกทั่วดินทั่วลิสง
ไฮ สวัสดีครับพี่น้องน้องบัวครับ มากับคุณยายกินข้าวเที่ยงครับ
สวัสดีจ้า มาเด
ตำบักถั่วพี่น้อง
้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันแซ่บๆข้าวเที่ยง
น้ำยัง
ก็สิบ่น้ำผักนั่นติ
น้ำพี่น้องตำบักถั่ว
ข้าวเที่ยงข้าวสวย
ถั่วกับยังครับคุณยาย
อันนี้ไม่ยังหมกหนู หมกหนูพญศักดิ์ หมกหนูกับทอด ปีกไก่ติ
ทอดยังครับ
ทอดปีกไก่
ผู้ใดทอดให้กินครับ
ลูกไส้
บางลูกชายคือดีแต่ดีภูมิใจบ่ได้ลูกชายดี
บางอย่างก็ภูมิใจ
<laughs> บางอย่างก็บ่ภูมิใจ
บางอย่างก็บ่ภูมิใจ
ก็ให้เก็บปวดนะ เอาพี่น้องมกหนูครับมกหนูใส่หยวกกล้วย ตำถั่วครับ ทอดปีกไก่ครับ หลังจากไปปลูกถั่วดินมาครับปลูกถั่วลิสงมา แล้วเฮ็ดกับข้าวสู่คุณยายกิน
ทั่วก็อยู่สวน
ถั่วเก็บมาสวนติเนี่ย แซ่บบ่
แต่ว่าก็บ่ดกแต่ว่าก็พอได้กิน
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ ให้ก็ไม่ติดปาก
ลองยะ อันนี้ผักบุ้งมาสวนติเนี่ย
ผักบุ้งมาแต่สวน ยาวสำตัว
พี่เมื่อผู้ใดปลูก
ฝีมือแม่นี่แหละ
มา แนวใดดีคือส่วนใจของมันเป็นน้ำข้นหดน้ำไปบ่
ทั้ง ปลูกนำกันนั่นแหละ แต่ว่าคันแม่บ่เฮ็ดนำมันบ่เป็นก้าว คันมันงามมันได้ขายพุ่นนี่บักถั่ว
มันงามแล้วปัญหามัน
นี่เนาะ มันเป็นยอดกุดๆ มันเป็นนำอิหยัง ผักบุ้งนั่นต้อง สายตาแจ้งดี ความยาวของมัน
ที่ว่าเจ้าของปลูกงามปลูกงามยังปลูกงามบ่ได้ขาย
ได้ขายแน่อยู่
เนี่ย หมกหนูพี่น้องหมกหนู หมกหนูใส่หยวกกล้วย ยายหมกแต่มื้อเช้านี่
ขายแน่กินแน่ แซ่บบ่หมกหนู
ใครก็ไม่ดีปาก ใครก็ไม่ดีปากอยู่น้อยหนึ่ง
ใครก็อิหยังก็เพิ่นว่า ใครก็เห็นเสาไฟฟ้า แซ่บเด้อล่ะหมกหนูก็ได้มันสิเบิดแล้ว จักหน่อยก็บ่มีแล้ว
หนูมันเนาะ
มัน
วิ่นแดดพี่น้องฮ้อนแดดแดดฮ้อน หนูขอบ
มีสี่คนแบ่งไทยกัน
สองคนหนึ่งไปหน้าบ่
สองคนหนึ่งไปนะ สูบน้ำใส่ไว้ แต่ว่าเว้าแล้ว สูบแล้วของฝนสิตกจ้ะบ่ มันเป็นคืออั่นฝนสิตกอยู่ไหม ถ้าเก่าเป็นจั่งซั้นเด้พญาศักดิ์
ผมก็
สูบใส่เหมือนน้ำมันหลายๆแล้ว พอแต่สูบแล้วแล้วฝนนำมาบัดนี้ อยู่นี่ก็ย้านเป็นจั่งซั้นอยู่
คำมาโพดคำยังไง
เอ้า แม่ก็เคยกินคำส่ำนี้เนาะ
คำยังไงเรียกคนติดตามให้ลูกได้ไหม
กินคำใหญ่บ่เพิ่นฮอดสิเฮ็ดให้เพิ่นเซาติดตามเด้
นี่กินไปแต่แซ่บนะเว้ยเนาะ
คนกินหลายกินโดนก็เลยพยายามกินคำน้อย คันกินคำใหญ่มันสิอ้วนโพด เพราะว่าเป็นคนที่กิน
รักษาโอ้รักษาหุ่น
ข้าวโดน
ยันเมสักบ่ฮัก
ก็บ่ได้ย้านพญาศักดิ์บ่ฮักดอกโรคภัยมันน่ะ อ้วนหลาย เอาส่ำนี้ก็อ้วนอยู่
ผักบุ้งมาสวนเบี้ยว ไก่หลายหลาย
เฮ็ดนาก็ได้มันเลี้ยงแต่คนเลี้ยงไก่พร้อม
ชายเฮ็ดกับข้าวให้กินยังบ่ภูมิใจในลูกชายอยู่ ภูมิใจบางอย่างพะนะ
อืม
จั่งใดสิเอาชนะใจน่ะ คุณยายได้
หัดเฮ็ดโลดไปถ้าไปเฮ็ดสู่ลูกสู่เมียกิน
บ่มีเมียก็ให้เมียเฮ็ด
สมัยซุมื้อนี้มีแต่ผัวเด้อเฮ็ดกับข้าว
หาเอาคนเฮ็ดกับข้าวเป็นตั่วเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวว่าเป็น เมียฮอดบ่ค่อยอยากอยู่นำพู้นล่ะ
มันร้อนร้อนมันสิตกอยู่นี่
เอ้า แต่ว่าจั่งซี้มันสูบน้ำแล้ว
ผักบุ้ง
ผักบุ้งผักคะน้า ผักคะน้าก็งามแต่ว่ากำลังแก่อีกแล้ว
ไงเป็นตาคนเบิ่งแหน่แหมเพี้ย
อืม <laughs>
เห็นกุ้งบ่ล่ะ
เอาคำเข้าเขาแต่ละคำจนตาเหลือกตา
กุ้งมีเลยน่ะมา
ฉันเห็นแล้ว
หือ ไม่รู้แซ่บบ่กุ้ง นี่หมกหนูใส่หยวกกล้วยครับ เดี๋ยวบักเขือมาสวนนี่
ยามกลางเว็นโดนๆยังค่อยได้กินข้าวนำกัน ส่วนมากมันจะ กินคนละเที่ย ขายเลข ขายเลขใกล้เบิดก็อยู่หั่น
เดี๋ยวอยู่60-70ใบเนาะ เรียกก็รับมาแพงแพงพี่น้องเอ้ย
อืม เขาว่างวดหน้าคงสิแพงพุ่นนะแต่งวดนี้ก็วันคักแล้ว
ตอนอยากให้คนขายขาย80 บาท รับมา80กว่าแล้ว
อืม80สิได้หยัง
เฮ็ดไปหั่นล่ะพี่น้อง
มันก็หลายทอดหลายต่อมันเป็นจั่งซั้นแหละลอตเตอรี่ก็ได้
เฮ็ดไปใครก็บ่เฮ็ด
คนอีสานบ้านนอกก็สิว่าพอได้ค่าปลาทูไปซั้นแหล้ว
ขับรถออกไป ขับรถจากบ้านออกไปรับเอาก็80กิโลแล้วพี่น้องไปกลับ ก็100กว่ากิโล ขับรถไปส่งอีก ลงคนเบิ่งไงส่งไปบ้าน ออกไปส่งอีก ถือรางวัล เลข หน้าเลขหลังเลขท้าย2ตัว
คันถือก็
ผมก็บ่ได้หักเอาเด้ผมให้เต็มไปเด้ ถือเลขท้าย2ตัวผมก็ให้ 2,000 ผมโอนให้ 2,000
ไปหาของเพิ่นเฮ็ดหยัง
แต่ว่าหักมามันพอกระเทือนก็เลย โอนให้ผู้มันถือก็โอนให้เต็มตลอด ทุกวันน่ะ บ่หัก เราไปขึ้นเราก็ถูกหักได้ล่ะแม่
เด้อ
เวลาเราไปขึ้นเขาก็หักเด้ก็ยังว่าสลากกินแบ่ง
เด้อ
เขาหัก
เขาหักเราแต่ว่าเราบ่หักของเพิ่น
ให้มันเต็มไป
โอ้ ซั่วเพิ่นสิถูกผู้เพิ่นซื้อก็ได้
อยากให้ถือเบิดทุกคนล่ะ
อยากให้ถูกเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย อยากให้ถูกฮอดรางวัลที่หนึ่งพู้นล่ะ
คุณยายเด้ คุณยายมักเล่นหวยบ่คุณยาย
ยายนี่บ่ค่อยมักเล่นหวย โดนๆซื้อเทื่อหนึ่ง ลอตเตอรี่ก็ซื้ออยู่แต่ว่ามันบ่ถูก
คุณยายมักเล่นแนวอื่นติ
แนวอื่นก็มีแหน่ บ้างเป็นบ้างบางเวลา
คุณยายมักส่องกระจก ยิ้ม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 บ่ต้องอายดอก ยิ้มยิ้มยิ้ม
ส่องกระจกกับยามว่างๆไปจั่งซั้นล่ะ
แล้วอยากลองงานจั่งซี้บ่ มักส่องกระจกจ้ะ ยายมักเรียนหนังสือ
มันเป็นอัน ประเพณีของคนอีสานบ้านนอกแล้วล่ะแนวหมู่นี้ก็ได้ นั่งจุ่มนั่งซุมกันก็
พอได้เว้ากันติ
พอได้คุยกัน
ขออ้างซื่อมั้ง
เอิ้นกันมาเล่นไพ่พลอยคู่ไปซั่นตั่ว ตาละ5 บาท
เบอ
<laughs> เล่นอยู่บน <laughs> เล่นอยู่บนมือก็สิคันอย่างใดก็สิได้อยู่ดอก100 200 คันอย่างเสียก็สิประมาณนี้ล่ะ มันบ่ค่อยได้เล่นดอกก็ยากเวียก
อืม
โดนๆไปเทื่อหนึ่ง
อืม
จักว่าเวียกนาเวียกบ้าน
ความสุขของผู้เฒ่าเนาะ
ความสุขของผู้เฒ่า
เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นหยังก่อนบำรุงสมองบ่ ว่าซั่นนี่เป็นอัลไซเมอร์บ่
คลายเครียด
<laughs> มันเครียดกว่าเก่าบ่ <laughs>
<laughs> แต่ ว่ายามเสียเงินมันก็มาฮอดเครียดกว่าเก่าพู้นแหล้ว บ่แม่นแนวสิไปเอาจริงเอาจังดอกแนวหมู่นี้ก็ได้ มันบ่ได้เฮ็ดให้รวย
อืม
แต่ว่าคันเล่นคักๆมีแต่มันเฮ็ดให้ทุกข์
อืม การพนันนี่ติ
เล่นพอหอมปากหอมคอคือเราเล่นเลขนี่ล่ะ
อืม
อันลอตเตอรี่นี่ล่ะมันก็พอกันนั่นล่ะ
อืม พอม่วนติ
มันก็ซื้อทำทุนเรามี
ชีวิตคันบ่มีการเสี่ยงโชคหลายมันก็บ่ม่วนบ่ชีวิต อืมมันมีการเสี่ยงบ้างกันเนาะ
มันต้องมีสีสัน
<laughs> เพิ่มสีสันในชีวิตติ
เลขหวยก็ซื้ออยู่ดอกว่ามันบ่เล่นแต่ว่ามันบ่ถูก
อืม ซื้อบ่แม่นฝันบ่แม่นจั่งซั้นแหล้ว
ถูกแต่โดนแล้วตั้ง เต้นได้แต่ พ่อใหญ่ศักดิ์ก็ถูกเทื่อหนึ่งเลย อันนี้ก็บ่ถูกจักเทื่อ แต่ว่าก็ตาสะออนเพิ่นเด้อ คันยามเลขออกมาลอตเตอรี่ออกมามันจะต้องมีข่าวถูกอยู่หม้องหั้นหม้องนี้โลด
อืมเพิ่นซื้อเนาะ ดวงไผดวงมันตั่วแนวนี้
อยู่แถวเราก็มีเรื่อยเด้
ง่าย ง่ายก็ใส่จักรยานขี่เลาะขายนำบ้านตั่วสิเอารับมาเผื่องวดหน้า
ขายยังไงคนขายเต็มอยู่
ไปบ่ อ้าวก็อยู่กับคำเว้าคือว่าเนาะขายของเนาะ
แต่ว่ามันก็เป็นเลขไผเลขมันดอกวะ แต่ว่าคนขายหลายๆนำบ้านก็ได้
เอาลงเด้อเรื่องเล่นไพ่บ่ตัดออกเด้อ
<laughs> มันยังว่าแหวงตอนนี้อยู่ เออเพิ่นบ่ถือบ่ซ่าดอก เล่นม่วนเล่นหยังนำหมู่นำพวกไปซื่อนั่นล่ะ
เอา เป็นหยังเนาะ
นำผู้เฒ่าผู้โถ แม่ลูกเต้าลูกอ่อน บ่ได้เอาเป็น หลักดอก งานหลักอยู่นาพู้น
อืม
ตากแดดแมบๆเฮ็ดสวนอ้อยอยู่พู้น
อืม
FC เพิ่นก็บ่ถือภาษาดอก
เออ น้ำเฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่าแต่
บ่มันเล่นให้ทุกข์บ่มันเล่นให้รวย รวยก็บ่รวย ทุกข์ก็บ่ทุกข์ เล่นระวังนี่ แต่ว่าก็เล่นก้อนนี้หั้งสิทุกข์อยู่ อ่ะอิ่มแล้ว
เว้าเรื่องเด็กคือยิ้มไว้ซะ เว้าเรื่องเล่น
<laughs> เอามันก็สมพออิ่มแล้วเนาะ
ฮะ เจ็ดนาที แซ่บบ่ก่อน
แซ่บอยู่
อันไหนแซ่บกว่าหมู่
ตำบักถั่ว
บ้า ใครก็ไม่ดิดปากหน่อย
ใส่ก็ไม่ติดปาก
ยามใดสิเลื่อนขั้นให้อีกจ้ะ
บ่เลื่อนแล้วโดนดีๆก็บ่เฮ็ดให้แม่กินเทื่อนึง
อา
ส่วนมากมีแต่แม่เฮ็ดให้กิน
อืม
แต่ว่าตีดีดีแต่หั้งบ่ได้กินญ้อน
อันนี้มันจาง มันผมกินเข้มบ่
บ่จางดอกพอดี ก็แซ่บอยู่
หมกหนู
แต่ว่าบางคนก็มักหมกใส่ปี
อิ่มบ่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วแต่คือบ่กินอีกคั่น
อิ่มแล้ว อ้วนซื่อๆเด้บ่ได้กินหลายเลย คนห่างใหญ่ซื่อเนาะ
คนบ่กินหลายก็อ้วนแต่ว่ายิ่งกินหลายปานนั้นยิ่งอ้วนบัดนี้
หายใจซื่อๆก็อ้วนตั่ว กินน้ำซื่อๆก็อ้วนนะ
อ้วนกว่านี้ก็ยังไคอยู่น่ะว่าแต่อย่าให้อ้วนไปกว่านี้
เป็นหยัง
อ้วนไปกว่านี้มันขายบ่ออก
<laughs> บ่ได้เมียนำเขาจั่งซี้บ่
บ่ได้เมียนำเขา
บ่ได้เมียก็อยู่ให้แม่เลี้ยงอยู่นี่แหล้ว ไปหยังเนาะ
มันบ่อยากได้ใครตัว
อยู่คลองมูลแม่อยู่นี่แหล้วเนาะ คลองมูลไร่อ้อยแม่
อยากได้สิเอา ระวังน้องกับอ้ายนะ
เป็นหยัง
น้องก็บ่คือ
ถ้าไปสิเอาเมียติ บ่เป็นตาได้ลูกไผจักเที่ย
มันเป็นตาได้ลูกไผ่
มีเงินแต่งเขาบ่จั่งค่อยอยากได้ มีบ่เงิน300,000 400,000น่ะ
นี่แหล้วหาเอาผู้สิเอาก็หามาแต่งเอาตัวเนาะ
ฮะ แหมผู้ใดเขาสิมาแต่งเจ้าเอา เงินเจ้าของแต่งเจ้าของจั่งซี้บ่
พ่อแม่ก็สิเอามาแต่ไสล่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็พอได้กินซุมื้อซื่อ
อืม บ่เอาแล้ว
อย่าไปเอาผู้เพิ่นเอาแพงเลยแหม
มีแต่300,000 400,000น่ะซุมื้อนี้
แพงแพงๆก็อยู่นำกันบ่ได้ก็บ่อึดบ่อยากดอก
อย่างน้อยน้อยว่าแต่รักกันก็อยู่นำกันได้คือเก่าล่ะติ
ฮักกันอยู่นำกัน
ช่วยกันสร้างได้คือเก่าติ เว้าดีนะ
เลี้ยงเจียกัน
ถ้าเราเป็นฝ่ายหญิงเด้บัดนี้ สมมุติกลับกัน
<laughs> เอาเป็นฝ่ายหญิงก็สิว่าคือกันนี่ล่ะ
แม่นอยู่บ่ มันสิร้องเอาหลายหลายคือกันกับเก่าบ่
ก็สิเบิ่งสภาพอยู่นั่นล่ะ ถูกลูกเขยผู้รวยก็สิฮ้องหลายอยู่นั่นล่ะ
อืม ถ้าถูกลูกเขยคือจั่ง
เป็นลูกเขยคือบ่าวหนองบัวก็สิฮ้องธรรมดาบ้านเมืองเพิ่นนี่ล่ะ
บ่าวหนองบัวเด้ อ๋อ เว้าคือกัน
ลางคนเขาเจ้าอ้างค่าดองกัน มันก็อยู่กับผู้สิแต่งเด้ ลางคนเพิ่นรวยอยู่เพิ่นก็บ่ได้ค่าดองหลายก็มี เพิ่นมักถืกคนบ่มีเงินปานใดจั่งซี้ก็มี
เอาเล่นเว้าหัวไปซั่นพี่น้อง ปฏิว่าเข้ากล้องยามใดก็เว้าแต่เรื่องสิเอาเมียสิเอาเมียปฏิว่า
แต่ว่าบ่ได้จักเทื่อ หนุ่มโสดหนุ่มเสด
เป็นผู้บ่าวเฒ่าอยู่นำแม่นี่แหละ
ก็สิได้อยู่นั่นล่ะ แต่เจ้าของยังขี้คร้าน แต่ดูแต่มัน
ถ้าบ่ขี้คร้านมีแต่คนเอาตัว มีแต่คนอยากได้บ่
เป็นลูกชาวไร่ชาวนาก็หาลูกชาวไร่ชาวนาคือกันซั่นตั่ว <laughs> สิไปเอาผู้เพิ่นมีขันมีเงินเดือนเพิ่นสิเอาบ่ล่ะ
เอาแล้ว ผู้ใดเขาสิมาฝากชีวิตไว้นำ
แล้วก็จั่งซั้นแล้ว
อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> สิกินข้าวแซ่บๆ เริ่มสิบ่แซ่บแล้วบัดนี้ <laughs> เริ่มเข้าตัวหลายแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้อนี้กินข้าวคุณยาย กินข้าวเที่ยงครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โชคดี สวัสดีครับ
อิ่มบ่ล่ะ คือไปกินอีก
อิ่ม แซ่บเด้อเนาะ ตำบักถั่ว
แซ่บอยู่ ตำบักถั่วเจ้าของมันเลยกินบ่ขึ้น
มันหวานเนาะ หวาน
ทั้งมันเป็นบักถั่วใหม่
กรอบดี
หลายเติบอยู่ดอก มื้อแลงก็สิได้เก็บแจกพี่น้องอยู่ดอก มันบ่ได้ขายก็ได้
เก็บไปให้แม่ใหญ่
เก็บให้แม่ใหญ่ เก็บให้แม่ป้า ก็เท่านั้นล่ะ ปลูกผักก็ได้